เฮ็ดงานต่อเลยพี่น้อง หันยายทิพย์ไปธุระ มาเฮ็ดงานต่อเลย งานบ่ทันได้แล้ว งานหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ เด้อ ช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อ ก็หมดปกติแล้ว ยายทิพย์ก็ขอเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้อง ว่างๆ ยายทิพย์ก็สิไปเยี่ยม เฮ็ดของขายก่อน สิบ่มีของขาย เฮ็ดสีชมพูแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดสีขาวเลยพี่น้อง สีชมพูแล้วก็สีขาวติดดอกไว้ซื่อๆ มื้ออื่นยายทิพย์จั่งสิติดไฟเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้ว ติดดอกไว้ซะก่อน เพิ่นจั่งสิมาเฮ็ดเป็นวงกลมแล้วมาติดไฟ ขาว สีขาว สีขาวล้วนนี่ขายดีกว่าหมู่เด้อพี่น้อง สีขาวล้วน ยายทิพย์ก็สิติดไฟสีขาว มันก็สิงาม ว่ามันถืกไฟ สิงาม แขกเห็นก็ โอ้ย ไอวอนไว้ ไอวอนไว้ ไว้สะก่อน ก็ติดดอกไว้สะก่อน <coughs> ติดไฟบ่ทันดอกพี่น้อง ค่ำแล้ว จักหน่อยก็สิว่าอาบน้ำลงทะเล ยายทิพย์ก็มีโอกาสได้เฮ็ด มื้อหนึ่งมื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง พี่น้อง เฮ็ดของขาย ยายทิพย์ก็ต้องพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตี 4 ตี 5 6 โมง หาลางมื้อก็ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า จั่งได้นอน ตื่นมาก็เที่ยงบ่ายโมง มื้อใดตื่นเช้าก็ 5 โมง แล้วแต่ มันบ่ตรงเฮาก็จับให้มันตรง ซ้ำกาวบ่ทัน กาวมันแห้งแล้วมันสิตรงเนาะพี่น้อง คันมันแห้งแล้วมันก็สิขยับบ่ได้ <coughs> มันก็สิแน่นติ๊กขยับไปไสมาไสบ่ได้ เสร็จเรียบร้อยสีขาว เสร็จแล้วหนึ่งอัน เสร็จแล้วพี่น้อง มื้ออื่นยายทิพย์จั่งสิเฮ็ดเป็นมงกุฎติดไฟพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย